สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงบ่ายครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ ร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงนะครับ พาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะไหหลำ ประเทศจีน แล้วก็ประกอบกับนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะครับ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และก็อ่าวไทยนะครับ ในขณะที่นะครับมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้และก็ลมฝ่ายตะวันออกบริเวณอ่าวไทยและก็ภาคใต้ตอนล่างนะครับ ก็ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับก็ช่วงนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็มีฝน อ่า ตกหนักบางพื้นที่นะครับผม ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็เห็นได้ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆเป็นส่วนหลายนะครับ แดดบ่ค่อยมีครับมื้อนี้ แล้วก็ฝนตกกระจายนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับก็สิเห็นได้ว่า ตอนนี้นะครับพบกลุ่มฝนตกกระจายเกือบทั่วบริเวณของภาคอีสานของเราเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นจังหวัดเลยนะครับ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์นะครับผม สกลนครนะครับครับ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนตกกระจายนะครับบ่ว่าจะเป็นจังหวัดบึงกาฬนะครับ อุดร สกลนคร นครพนมนะครับ รวมถึงหนองบัวลำภูเล็กน้อยนะครับผม ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ให้ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับในเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมในช่วงนี้นะครับ อาจสิเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากเอาไว้นำนะครับ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเลยและก็ชัยภูมินะครับผม เพราะว่ามีแนวเชิงเขาอยู่ ส่วนบริเวณจังหวัดอื่นอื่นนะครับก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของฝนตกน้ำท่วมขังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ดินอุ้มน้ำเต็มที่แล้วนะครับ ถ้าฝนตกมาก็คือ อ่า เสี่ยงน้ำท่วมได้ง่ายนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับ ช่วงกลางวันครับก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับผม ในช่วงกลางคืนใกล้เช้านะครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน